ก่อนที่จะดูวิดีโออย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้ครับ
I love you.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้นะครับ สอนการตัดต่อแบบง่ายๆด้วยโปรแกรมแอป KineMaster บนโทรศัพท์มือถือนะครับ part นี้เป็น part ที่ สิบเอ็ด นะครับ ผมจะมาสอนถึงการใส่ overlay นะครับ การใส่ overlay ก็คือหมายถึงการวางซ้อนภาพกราฟิกแอนิเมชันอะไรต่างๆ ประมาณนี้นะครับ เข้าโปรแกรมเลยครับ KineMaster จิ้มเลยครับ จิ้มที่บวกครับ เลือกอัตราส่วนหน้าจอ สิบหกต่อเก้า ครับ เลือกวิดีโอครับ จิ้มที่วิดีโอที่เลือกครับ ติ๊กถูกครับ ไปยังต้นหัววิดีโอครับ จิ้มที่ layer ครับ นี่ครับผม Overlay นะครับ เป็นฟังก์ชัน Overlay นะครับ ที่ติดมากับเจ้าตัวโปรแกรม KineMaster ครับ จิ้มเลยครับ ก็มีรูปแบบหลากหลายอย่างนะครับ ก็เลือกดูครับผม Sweet Valentine Day ผมลองจิ้มตัวนี้นะครับ จิ้มที่หัวใจครับ จิ้มถูกครับ ขยายความยาวของ Overlay หน่อยครับ เลือกมุมครับ ติ๊กถูกครับ กลับไปที่ต้นวิดีโอครับ เพลเล่นดูครับ นี่ครับ Overlay ของเราเป็นรูปหัวใจและมีศรวิ่งปักกลางหัวใจนะครับ ก็จะเป็นเสน่ห์ลูกเล่นอีกแบบหนึ่งกับวิดีโอของเราให้มีการให้น่าติดตามและให้ดูน่าชมครับ เล่นดูอีกรอบนะครับ กลับไปที่ต้นวิดีโอครับ กด play ครับ นี่ครับ กิ๊บเก๋ไปอีกแบบครับ กดหยุดครับ ใส่ได้ตามที่เราต้องการครับ ผมจะเอามาช่วงช่วงท้ายวิดีโอครับ กด layer ครับ กด overlay ครับ จิ้มเลยครับ การ์ตูนบอมครับ ลองดูครับ ติ๊กถูกครับ ลาก overlay ให้มีความยาวครับ ติ๊กถูกครับ เลื่อนมาลองเล่นดูนะครับ กด play ครับ นี่ครับ เราก็เลือกมุมได้ตามใจชอบนะครับ อยากให้อยู่มุมไหนครับ ให้เล็กให้ใหญ่นะครับ เลื่อนดูนะครับ นี่ครับ เลื่อนมาดูตรง overlay นะครับ ตรงนี้เอามุมเลยครับ ตรงนี้ ติ๊กถูกเลยครับ เลื่อนมาเล่นดูครับ กดเล่นครับ ชื่นชอบพอใจแล้วกด Export File ครับ เลือกความละเอียดที่ เอฟ เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี เลือก frame rate ที่ สามสิบ frame rate กด Export ครับ จิ้มเลยครับ กดข้ามครับ จิ้มเลยครับ เรียบร้อยครับ กลับไปหน้าจอหลักของโทรศัพท์มือถือเรานะครับ ไปเช็คไฟล์ Export ครับ ว่าเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราตัดต่อเสร็จแล้ว Export ไฟล์เสร็จแล้ว ผมขออนุญาตแนะนำให้ลองเล่นดูนะครับ เผื่อจะได้ไม่เสียเวลา ถ้าไฟล์นั้นไม่ได้สมบูรณ์นะครับ ถ้าไฟล์นั้นไม่สมบูรณ์ไม่ perfect นะครับ หรือว่าไม่เป็นตามที่ใจเราต้องการเราจะได้ตัดต่อใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ชิมดูเลยครับ นี่ครับก็จะมีหัวใจแดงและมีศรยิงครับ ต่อมาก็จะมีแบบการ์ตูนอีกหนึ่งภาพนะครับ อีกหนึ่ง overlay นะครับ ช่วงท้ายๆนะครับ นี่ครับขึ้นขึ้นมุมจอด้านล่างซ้ายแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกิ้งๆให้ครูโตโต้ด้วยนะครับ part นี้ part ที่ สิบเอ็ด นะครับ จบไปแล้วเจอกัน part หน้า part ที่ สิบสอง ครับ ขอให้มีความสุขร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ